สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ทิปก็มีหัวข้อที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ พบกันในวันนี้ในหัวข้อเรื่อง 9 สิ่ง ที่คุณผู้ชายทำแล้วผู้หญิงจะงอนหนักมาก สำหรับเพื่อนๆผู้ชายนะคะ ที่มีแฟนแล้วรู้สึกว่าทำไม แฟนงอนบ่อยจัง เอะอะอะไรเธอก็งอนคุณแล้ว วันนี้ทิปก็เลย นำ 9 ข้อ ที่ ถ้าคุณผู้ชายทำแล้วอะผู้หญิงนะเขาจะงอนคุณมากเลยนะคะ คุณผู้ชายจะได้พยายามหลีกเลี่ยงการกระทำทั้ง 9 ข้อนี้นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะในหัวข้อแรกค่ะ คุณ ลืมวันสำคัญค่ะ วันสำคัญอาจจะเป็นวันเกิดเธอ หรือว่าเป็นวันสำคัญระหว่างคุณสองคน อย่างเช่น วันที่คุณตกลงคบเป็นแฟนกันนะคะ วันเกิดผู้หญิงเป็นอะไรที่คุณผู้ชาย ไม่น่าจะลืมอ่ะ เพราะว่าถ้าลืมแล้วนะ เธองอนคุณหนักมากเลยแหละ เธอจะรู้สึกว่าคุณไม่ใส่ใจอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนวันสำคัญของคุณสองคนบางทีคุณก็ต้องพยายามจำนิดนึงนะ ผู้หญิงเขาจะเป็น อะไรที่จำอะไรที่เล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกประทับใจไงคะ ถ้าคุณ จำได้แปลว่าคุณใส่ใจในเรื่องเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้เธอ จะรู้สึกดีไง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลืมนะคะ เธอจะงอนคุณจริงๆนะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่2ค่ะ คุณผิดนัดค่ะ คุณมาช้ามาก เนื่องจากว่าบางทีคุณอาจจะลืมนัดยังไงคะ เธอต้องโทรตาม เธอต้องส่งข้อความตามคุณนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้ผู้หญิงงอนมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันแสดงถึงความที่คุณไม่ใส่ใจหรือเปล่า คุณถึงลืมนัดของเราประมาณนี้นะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่3ค่ะ เวลาที่เธอโทรหาคุณ คุณอาจจะยุ่งอยู่หรืออะไรก็ตามนะคะ คุณไม่รับสาย ผ่านไปหลายชั่วโมง หรืออาจจะเป็นวัน คุณก็ไม่โทรกลับนะคะ หรือบางครั้งเธอส่งข้อความหาคุณ คุณไม่ได้อ่าน หรือบางครั้งคุณอ่าน แต่คุณไม่ตอบ <laughs> อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกเหมือนกันนะคะว่าทำไมอ่านแล้วไม่ตอบมีอะไรหรอ ทำไมไม่แคร์ความรู้สึกกันผู้หญิงจะตีความเป็นอย่างนี้นะคะ คือเข้าใจค่ะว่า บางทีเราก็อาจจะยุ่งงานหรือว่าติดภาระหน้าที่อะไรต่างๆนะคะ แต่พอเราว่างเราก็ต้อง โทรกลับใช่ไหมมีส่งข้อความกลับกันบ้างนะคะ ถ้าคุณไม่รับสายไม่โทรกลับ ไม่อ่านข้อความหรืออ่านแล้วไม่ตอบ ถ้าคุณทำแบบนี้นะคะ เธอจะงอนคุณแน่นอนนะคะ หัวข้อต่อไป หัวข้อที่ 4 ค่ะ คุณโกหกในเรื่องเล็กๆน้อยๆ อาจจะปล่อย เธออาจจะจับได้อยู่เสมอนะคะ มันจะสร้างความไม่ไว้วางใจ เธออาจจะคิดว่าโหขนาดเรื่องเล็กน้อยคุณยังโกหกอ่ะ โกหกบ่อยด้วย ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆที่กระทบความสัมพันธ์ล่ะ คุณอาจจะโกหกเธออยู่ก็ได้นะคะ เพราะว่าไหร่ที่เธอจับได้ว่าคุณโกหกนะคะ เธอจะงอนคุณมากนะคะ บางครั้งอาจจะถึงขั้นที่ว่าทะเลาะกันเลยทีเดียวนะคะ คุณชายต้องระวังเรื่องการโกหกนะคะ พยายามอย่าโกหกเธอนะคะ หัวข้อต่อไป หัวข้อที่ 5 ค่ะ บางคน <laughs> สำหรับเพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะชอบมองผู้หญิงคนอื่นน่ะ คือการมองผ่านๆชำเลืองบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือผู้หญิงจะยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะคะ แต่ถ้าคุณแบบอยู่ต่อหน้าเธอ แต่คุณกลับแบบ โอ้โหเดี๋ยวก็มอง เดี๋ยวก็จ้องผู้หญิงคนอื่นน่ะ หรือส่งสายตาให้ผู้หญิงคนอื่นเงี้ย ผู้หญิงเธอจะงอนจริงๆนะคะ จะงอนหนักมาก เธอจะไม่พอใจนะคะ ว่าอุ้ยเหมือนคุณไม่ให้ความสำคัญเธอ ไม่ให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้านะคะ ตรงนี้ผู้หญิงก็จะงอนคุณเหมือนกันนะคะ หัวข้อต่อไป หัวข้อที่ 6 ค่ะ บางครั้ง คุณจะชอบขัดใจเธอ คุณไม่ตามใจเธอนะคะ ผู้หญิงก็จะเป็นอะไรที่แบบชอบเอาแต่ใจนิดนึงนะ แต่ว่าสำหรับบางคนเขาอาจจะฟังเหตุผลของคุณนะ เวลาที่คุณขัดใจ อย่างเช่นเธออยากจะไปเที่ยว ทะเลหรือไปเที่ยวที่ไหนก็สักแห่งหนึ่งแล้วคุณแบบไม่ตามใจอ่ะ ไม่พาเธอไปเที่ยวอ่ะ เธออาจจะงอนคุณ แต่ว่าวิธีการแก้ไขนะคะ คุณก็ต้องพูดเหตุผลของคุณ บอกเหตุผลของคุณค่ะ คุณอาจจะติดงานติดธุระ หรืออะไรต่างๆนะคะ อธิบายให้เธอเข้าใจค่ะ แต่ถ้าคุณเล่นปฏิเสธโดยที่ไม่บอกเหตุผลอะไรเลย คุณจะโดนเธองอนหนักมากนะคะ หัวข้อต่อไปค่ะ หัวข้อที่ 7 ค่ะ สำหรับผู้หญิงบางคนนะคะ แล้วก็อาจจะหลายๆคนเลย จะไม่ชอบให้คุณมาทักว่า โอ๊ยเธอทำไมอ้วนจัง อ้วนมากเลยนะเนี่ย ไปลดหน่อยสิ ไม่โอเคนะคะ เธอจะงอนคุณนะ ถ้าคุณเป็นห่วงเธอแล้วก็อยากจะบอกเธอเตือนเธอ คุณต้องใช้คำพูดที่บางครั้งอาจจะต้องแบบซอฟต์ๆนิดนึงเบานิดนึง อาจจะบอกว่าเธอเนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ มีน้ำมีนวลขึ้นนะ กินเยอะหรือเปล่าอ่ะแล้วลดหน่อยสิใช้คำพูดที่แบบเดี๋ยวไม่สวยนะอะไรแบบนี้ทำแบบเหมือนแบบเป็นห่วงเธออะไรอย่างเงี้ยกลัวเธอไม่สวยอะไรแบบนี้นะคะ ลองใช้คำพูดที่ซอฟต์บอกเธอก็ได้ไม่ใช่แบบโอ๊ยพูดไปตรงๆนะคะ บางทีเธออาจจะงอนคุณได้ค่ะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่8ค่ะ คุณ ไม่ค่อยใส่ใจเธอเหมือนแรกๆที่คบกัน หรือที่เราเรียกว่าหมดโปรอะไรประมาณนี้นะคะ ผู้หญิงเขาจะงอนคุณนะ เขาจะรู้สึกว่า ทำไมอะแรกๆแบบก็ดีอะมารับมาส่งโทรมาเช้าเย็นเอาใจนู่นนี่นั่นอะแต่พอแบบโอ๊ยเป็นแฟนไปแล้วอะคุณกลับดูแบบปล่อยปละละเลยเธอไม่ใส่ใจเลยเธอจะงอนคุณนะคะ คุณ ไม่จำเป็นหรอกค่ะที่จะต้องแบบทำทุกอย่างให้มันเหมือนวันแรกอะบางครั้งแบบตอนแรกๆอะก็เข้าใจแหละว่าคุณพยายามที่จะ ได้ใจเธอไงพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ใจเธอเอาใจนู่นนี่นั่นโทรหาตลอดส่งข้อความหาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะไปรับไปส่งชวนไปทานข้าวชวนไปเที่ยวนั่นนี่แต่พอเป็นแฟนแล้วนะคะ คุณ ต้อง รักษา ระดับของความเอาใจใส่ เอาไว้นะคะอาจจะไม่ต้องเยอะเท่ากับแบบแรกๆที่คบนะแต่ว่า คืออย่าให้แบบ มันหายไปเลยจนผู้หญิงรู้สึกว่าคุณปล่อยปละละเลยอะค่ะคุณอาจจะลดการกระทำแรกๆที่คุณทำแบบ โอ้ยพยายามเอาใจเธอมากมายนะคะคุณอาจจะลดลงหน่อยแหละแต่ว่า คุณก็ยังใส่ใจเธอเหมือนเดิมก็ยังมีถามไถ่ เอาใจใส่อยู่ไม่ใช่โอปล่อยปละละเลยจนเธอรู้สึกว่าคุณไม่ใส่ใจเธอแล้วนะคะตรงนี้เธอก็จะงอนคุณมากเหมือนกันนะคะ และต่อไปหัวข้อสุดท้ายค่ะ หัวข้อนี้ คุณ อาจจะ ต้องระวังนิดนึงนะ จริงๆแล้วถ้าคุณเผลอนะเผลอพูด ชื่อผู้หญิงคนอื่นหรือเผลอเรียกชื่อแฟนเก่าอ่ะมันเป็นอะไรที่ผู้หญิงเขาจะงอนคุณมากจริงๆนะ เพราะผู้หญิงเขาจะรู้สึกว่าการที่คุณอ่ะเรียกชื่อคนอื่น คือในใจคุณคิดหรือคุณรู้สึกคุณคิดถึงคนนั้นอยู่หรือเปล่ายิ่งถ้าเป็นแฟนเก่านะโอ้ยคุณคะ งอนคุณหนักมากจริงๆเธอคิดว่าทำไมคุณยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่หรอทำไมถึงต้องแบบ เรียกเราเป็นชื่อเขาอะไรแบบนี้เนาะหรือไม่บางทีคุณอาจจะเผลอเรียกชื่อคนอื่น เรียกชื่อเพื่อนที่ทำงานที่เป็นผู้หญิงเธอก็จะสงสัยเอ๊ะผู้หญิงคนนี้สนิทกันมากหรออะไรยังไงเธอก็สงสัยคุณแล้วนะเป็นประเด็นให้เธองอนแล้วเธออาจจะซักคุณนะคะหรือว่าเป็นชื่อแบบผู้หญิงคนอื่นไปเลยอันนี้หนักนะคะใครเหรอผู้หญิงคนนี้เป็นใครชื่อเนี้ยมาเรียกเราชื่อนี้ได้ยังไง เป็นประเด็นที่แบบ เธอจะงอนหนักมากบางครั้งไม่ใช่แค่งอนอาจจะทะเลาะกันไปด้วยนะคะคุณผู้ชายต้องระวังเรื่องนี้นะคะเรื่องการเรียกชื่อผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าเธอนะคะ ก็ผ่านไปสำหรับ9ข้อ9สิ่ง ที่ถ้าคุณผู้ชายเผลอทำแล้วผู้หญิงจะงอนหนักมากนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะสามารถนำไป ปรับใช้นะคะไม่อยากให้เธองอน ก็อย่าทำสาเหตุหรือว่าทำอะไรที่แบบมันทำให้เป็นเรื่องเป็นราวให้เธองอนคุณจะต้องเหนื่อยนะการไปง้อผู้หญิงการไปเอาใจผู้หญิงเนาะ ก็ ตัดปัญหาตั้งแต่ต้น ไม่ต้องทำให้มันเป็นเรื่องนะคะ ก็ จบไปแล้วนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้ก่อนจากกันก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพให้ดีนะคะให้แข็งแรงปลอดภัยจากเชื้อโควิดค่ะ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและก็ตลอดเวลานะคะล้างมือบ่อยๆค่ะใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือแล้วก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัสนะคะเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นเพื่อความปลอดภัยของตัวเพื่อนๆเองแล้วก็คนรอบข้างค่ะ สำหรับในวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย